ปีนี้ bitcoin ใกล้แตะจุดสูงสุดตลอดกาลที่ หนึ่งแสนแปดพัน ดอลลาร์ ประมาณ สามจุดห้าหก ล้านบาท ภายในเวลาไม่ถึง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมา และนั่นไม่ใช่ข่าวใหญ่ที่สุด ข่าวใหญ่กว่านั้นคือเจมี่ไดมอนด์ ซี อี โอ ของธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา เจ พี มอร์แกน ผู้เคยด่า bitcoin ว่าเป็นก้อนหินไร้ค่า ตอนนี้ยอมเปิดให้ลูกค้าซื้อ bitcoin ได้แล้ว ลองจินตนาการดูว่าถ้าธนาคารที่เคยประกาศสงครามกับ bitcoin กลับลำยอมรับมัน นั่นหมายความว่าอะไร แล้วถ้ารัฐบาลเริ่มออกกฎหมายควบคุม Stablecoin พร้อมกับห้ามบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่สร้างเงินดิจิทัลของตัวเองล่ะ ทั้งหมดนี้สะท้อนอะไรเกี่ยวกับอนาคตของระบบการเงินโลก คำตอบอาจจะทำให้คุณอยากรีบศึกษา bitcoin วันนี้เลยก็ได้ ธนาคารที่เคยด่ากลับยอมแพ้ เจมี่ ไดมอนด์จาก เจ พี มอร์แกน เคยบอกว่า bitcoin มีไว้แค่ฟอกเงินกับการค้าประเวณี แต่วันนี้เขาเปิดให้ลูกค้าซื้อ bitcoin แล้ว แม้เขาจะยังบอกว่าธนาคารไม่เก็บมันเอง แต่ชัดเจนว่า แรงกดดันจากตลาดนั้นบีบบังคับ ไม่ใช่ความสมัครใจ การเปิดให้ลูกค้าซื้อไม่ใช่การสนับสนุน แต่มันคือการยอมจำนนหรือ surrender เพราะลูกค้าเรียกร้องและตลาดไม่รอใคร ทำไมมันเลี่ยงไม่ได้ ลินอันเดน นักวิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาค กล่าวว่า bitcoin กลายเป็นสินทรัพย์ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับธนาคาร เพราะขนาดของมันกำลังใหญ่ขึ้นจนระบบเดิมไม่สามารถเมินเฉยได้อีกต่อไป การที่ธนาคารและ อี ที เอฟ ต่างๆ เริ่มเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นเพราะแรงโน้มถ่วงของตลาด ไม่ใช่ความอยากเข้าร่วม แต่เราต้องระวัง เพราะระบบเก่าอาจนำเอาเล่ห์กลแบบเดิมมาใช้ เช่นการใช้ leverage rehypothecation หรือการแอบใช้ bitcoin เป็นหลักทรัพย์ซ้อน ซ้อนกันจนเกิดฟองสบู่ ซึ่งขัดกับหลักการถือครองเองของ bitcoin กฎหมาย Stablecoin กับภาพลวงตาแห่งเสรีภาพ วุฒิสภาสหรัฐผ่านร่างกฎหมาย Genius Act ซึ่งควบคุม Stablecoin ว่าต้องมีสินทรัพย์หนุนหลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าม Big Tech ออก Stablecoin และห้ามเสนอ Stablecoin ที่ให้ดอกเบี้ย แม้ดูเหมือนว่ารัฐบาลเปิดใจรับดิจิทัล แต่จริงๆ แล้วนี่คือการล็อกให้ระบบเงินดิจิทัลยังอยู่ในร่างของ fiat แบบเดิม ไม่ใช่เสรีภาพอย่างที่ bitcoin เป็น Stablecoin อาจช่วยเรื่องความสะดวกในการโอนเงิน แต่ไม่ใช่เทคโนโลยีเสรีภาพอย่างแท้จริง ทฤษฎีเกมและ Network Effect ของ Bitcoin เจมี่ไดมอนด์เปลี่ยนท่าทีไม่ใช่เพราะอยากเปลี่ยน แต่เพราะเกมบังคับ Bitcoin มีคุณสมบัติที่ดีกว่าเงินรูปแบบเดิม และทุกครั้งที่มีคนใช้มากขึ้น มูลค่าของมันจะเพิ่มขึ้นในแบบ Self Reinforcing Loop หรือวงจรเสริมแรงตัวเอง ยิ่งธนาคารเข้า ยิ่งรัฐบาลสนใจ ยิ่งผู้คนอยากรู้ และ bitcoin ก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ bitcoin จะไปถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ได้จริงไหม ลินอันเดน วิเคราะห์ว่าหาก bitcoin ยังคงความกระจายศูนย์และปลอดภัยไว้ได้ มันจะยังเติบโตต่อไปได้อีกมหาศาล หาก bitcoin มีมูลค่าเท่ากับ สองเปอร์เซ็นต์ของสินทรัพย์ทั่วโลก โดยสินทรัพย์โลกมีมูลค่าตลาดประมาณ หนึ่ง ควอดริลเลียน หรือ สามหมื่นสามพัน ล้านล้านบาท ถึงจุดนั้นมูลค่าของ bitcoin อาจแตะ หนึ่ง ล้านดอลลาร์ต่อเหรียญได้ นั่นคือราว สามสิบสาม ล้านบาทต่อ หนึ่ง btc และถ้ามันได้ส่วนแบ่งเพิ่มเป็น ห้า หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ล่ะ ทำไมบิทคอยน์ล้านดอลลาร์จึงไม่ใช่ความฝัน บิทคอยน์กำลังเข้าใกล้จุด Escape Velocity หรือความเร็วที่หลุดพ้นจากแรงต้านของระบบการเงินเก่า มันไม่มี ซี อี โอ ไม่มีสวิตช์ปิด และมี supply คงที่ เจมี่ไดมอนด์ ธนาคารยักษ์ใหญ่ กฎหมาย Stablecoin อี ที เอฟ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่จุดจบของ Bitcoin แต่คือสัญญาณว่า พวกเขาเริ่มยอมรับว่า Bitcoin ชนะ สิ่งที่เราควรทำ อย่าหลงทาง อย่าให้ธนาคาร Stablecoin หรือ อี ที เอฟ มาทำให้เราลืมว่า Bitcoin ที่แท้จริงคือ เทคโนโลยีเสรีภาพ ที่เราควรศึกษาให้ลึกซึ้งก่อนตัดสินใจ ถ้าคุณอยากร่วมสร้างอนาคตกับ Bitcoin จงเก็บออมอย่างถ่อมตน และมองระยะยาว ขอบคุณที่ติดตาม stacksat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stacksats, stayhumble.